จบหรือยัง
ยังครับ
หน้าที่นาคจบหรือยัง
ยังครับ
ต่อไปนิมนต์ครับ
สังฆัง ภันเต
อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง ภันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ
จบหรือยังครับหน้าที่เจ้านาค จบแล้ว โอเคครับ ฉะนั้น ก่อนจะเลิก ผมจะให้ทุกท่าน ทำบทบาทหนึ่งหน้าที่เจ้านาค สอง หน้าที่ของผู้สวด สามหน้าที่ของอุปัชฌาย์ ทั้งก่อนการอบรมและหลังการอบรมนะครับ และ กำหนดขั้นตอนตั้งแต่ บวชจนถึงขอ ให้บอกอนุศาสน์ ว่ามีกี่ขั้นตอน ทุกนิมนต์ฉันภัตตาหารเพลครับผม ครับนิมนต์เลยครับ